เนย์ยสเปนไปวริโ้เฮ้เฮ้อดริูดตามด้วยอย่าลืมทุกครั้งเล drill yeah w h i c h f o n good brew blue o ่เรเ say b o o m b l o o อ่ะเพราะถ้าบลูมอะบลูมอลิงมันจะแปลว่าเบ่งบานดอกไม้เบ่งบานอะบลูมรอเรือจะเป็นไม้กวาด good Mm-hmm.